ไม่นี่เก่งลงไหมค่ะ
ผมไม่เอาเก่งไม่ละ
เก่งไหมคะนี่เก่งไหม
กระเด้วกระเด้วบอกว่า ไม่เอาพี่บ้า
งานบำเพ็ญกุศลศพ คุณแม่ห้วยทองสมวงเล็บจีรประดิษฐ์ คืนที่สอง วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเจ้าภาพลูกๆหลานๆครับวันนี้
ครับก็เรียนเชิญตัวแทนเจ้าภาพ ภายในหนึ่งฐานกับผมจุดเตียนธรรมสังเวช ลำดับต่อไปก็ขอให้สบกายสบวะภะคะวะโตอุปปาคณมะกรังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วิสุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตมานีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมา
ทะเย
สาธุพระมาจโลกาธิปติสหัมปติกัดอัญชลีอันทิวรังอายาจตา สันทีทสัตตาปรัชกะจาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะจัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอาพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสม
เวังวาตาเพ อาชานาหินิกหังหัน
ทิปุ
กะโลอุปลา
ปฏิสา
อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโย
อัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิ
สยปัจ
จโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนาปัจจนปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิกตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรจันติเตสังโหปาสโมสุโค อานิจจาวกสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรจันติเตสังโหปาสโมสุโค อานิจจาวกสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรจันติเตสังหูปาสโมสุโค
กับโอซองเส้นในมือและพนมขึ้นเดียวกล่าวนะโมพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปันเตแด่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ก็น้อมถวาย กับ อานิสงส์บุญในวันนี้ ก็ส่งให้ถึง ดวงจิตวิญญาณ ของคุณแม่ห้วยทองส้ม ผู้ลาโลกนี้ไปแล้ว สู่ปรโลกเบื้องหน้า ก็ให้ดวงจิตวิญญาณ ของคุณแม่ห้วยทองส้ม จงไปสู่สุคติ ในภพในชาติดีต่อไป สิ้นกาลนานเทิน ครับก็ขอเรียนเชิญเลยครับผม ครับประจำที่รับรองได้เลยครับกุศลเสร็จแล้วต่อไปก็เรื่อยๆแต่อุทิศอุทิศก็คือการตรวจน้ำ กับพวกคงจะพร้อมนะ หันธรรมยังอุทิศนาทิตานากาตาโยปนามาเส เอียมินาปุญญกัมเมนะอุปัจจยาคุนุตตรา อาจาริยูปาการาจามาตาปิตาจยาตกา
รับส่วนบุญส่วนกุศลนะแม่ห้วยนะ
ปี ยามะมังทุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปีจาพระมมาราชาอินทาจาตุโลกปาลาจเทวตา ยาโมมิตตามนุสสาจามัจฉตาเวริกาปีจาสาเพสัปตาสุขีโหนตุบุญญานิปะกตานิเม สุขังจาติวิทังเทนตุกิปปังปาเปตะโวมะตัง อิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสเยสุเม พุทธาติภาวะโรนาโถธัมโมนาโถวารุตตโม นาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมะมัง เตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังละพันตุมาสาบเหล่านั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอ่านข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด
ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคะรัง
รับส่วนบุญส่วนกุศลในแม่ห้วย ทองสมครับ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวาชันตุสัพพะโล
วิวัชชันตุสัพพะโร
โค
โควินาศ
วินาสตุมา
ตุมาเต
เตภวัน
ภวันวันตรายโย
ตาราย สุขี
สุขีติกา
เท กา ภ
ภาวะอภิวาท
วะอภิวาทนาสิเลส
นาสิ เล สนิจ
เนจ ตุสัพ
ภามังคลังลาทันตุสัพพเทวตา
คลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา
สัพพพุทธานุภาเวนัสธาโช
นะสทาโส ทิภวันตุเต
ติ ตุเตโน ภาเว
ภา นะสทา
นัส ธาโชติ
ภ
ภาวันตุเต
วันตุเต
กับพรุ่งนี้ก็อาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าทุกๆรูปจันประดานเจ้าที่นี่ กับเนื่องด้วยเป็นพระคุณเจ้าก็ติดกิจนิมนต์ในวัด กับต่อไปก็บูชาพระรัตนตรัยอีกครั้ง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ กับพิธีกรรมทางศาสนาในค่ำคืนนี้ก็เป็นคืนที่สองในการบำเพ็ญกุศลศพของคุณแม่ห้วยทองสมก็เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว กับผมในนามตัวแทนเจ้าภาพก็ขอขอบคุณมายังแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ท่านมาให้กำลังใจกับลูกๆหลานๆแล้วท่านมาไปทางคณะเจ้าภาพจัดเตรียมอาหารในที่ต้อนรับเรียบร้อยแล้วหากแขกผู้เกียรติท่านใดประสงค์จะทานกาแฟหรือวันตินก็มีครับสำหรับแขกผู้เกียรติท่านใดทางคณะเจ้าภาพให้การต้อนรับอย่างไม่ทั่วถึงไม่ได้ทักทายปราศัยจับมือถือแขนอย่างเป็นกันเองทางคณะเจ้าภาพก็อภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับสำหรับในการสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ของคุณแม่ห้วยทองสม ก็เหลืออีกสองคืน ก็คืนวันที่สองและก็คืนวันที่สาม สำหรับในวันที่สี่กันยายน เราจะได้นำสรีระร่างอันไร้วิญญาณของคุณแม่ห้วยทองสมจะไปทำการชาปนกิจที่ชาปนสถานอาวัดสุวรรณบรรพต ครับ สำหรับในค่ำคืนนี้ผมเองก็ไม่มีอะไรมาก ก็อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยช่วยคุ้มครองคุ้มภัยให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเดินทางปลอดภัยทุกคนทุกท่านเตือนสวัสดีครับ